จรอ๋อรามาเสมอกันมีปัญหาเรื่องผิวเนี่ยไม่แดดง่ายมากคือมันจะเป็นแบบสีทูโทนอย่างเห็นได้ชัดอะคะ่ะคือหลังจากที่แปมเนี่ยลองทานพิษลุกไปนะคะแล้วพอผ่านไป14วันแปบมบรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยใสขึ้นแล้วก็ดีขึ้นตรงที่เป็นแบบทูโทนนะคะมันแบบมันจางลงไปแบบยังเห็นได้ชัดเลยอะผิวเสียมากคือแบบเป็นท่อนๆเป็นมาลายแบบนี้เลยอเพอแบบ ลองทานไปสัก3าวันก็แบบผิวนุ่มอ่ะแล้วพอแบบสัก5าวันมันดูแบบขาวขึ้นนะ่ะพอทานไปสักประมาณ10วันเนี่ยมันสม่ำเสมอขึ้นจริงๆนะคะไอ้ที่มันเป็นม้าลายม้าลายเนี่ยมันดูจางลงพอ20วันปุ๊บโห้ยทุกคนม้าลายคือหายไปเลยจากกลับเข้าป่าไปเลยนะคะคือสม่ำเสมอมากแล้วจนตอนเนี้ยทานมาทั้งหมด30วันคือเดือนหนึ่งพอดีแล้วนะคะขาวกว่าเดิมอ,อีกจ้าตอนนี้คือสะท้อนแสงแบบ ผิวทูโทนค่ะเป็นรอยขั้นแขนเสื้อเลยค่ะตั้งแต่เริ่มทานมานะคะ3-4วันแรกรู้สึกเลยนะคะว่าผิวเนียนขึ้นมากเพราะหนูทานครบ14วันนะคะผิวที่เป็นทูโทนนะคะเสมอกันค่ะเนียนเป็นผิวเดียวกันเลยค่ะ